พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านจุดพลังสมอง เติมพลังความคิด ท่านฉีดชาร์จวัคซีนทางจิต ติดอาวุธทางปัญญาให้กับเรานะครับว่า ชีวิตอุปมาเหมือนกับกระดุม กระดุมเม็ดแรกถ้าติดถูก เม็ดต่อไปก็ถูกฉันใด ดังนั้นเหตุดี ผลก็จะดีฉันนั้น สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว คนเราจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวทำนะครับ ท่านบอกว่าชีวิตมิใช่เทวดาจะมาอุ้มสม มิใช่พระพรหมจะมาเสกสรร มิใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์จะมาดลบันดาลให้เราชั่วดี แต่กรรมคือการกระทำเท่านั้นที่จะลิขิตชีวิตของคน เราจะยากดีมีจนก็สุดแต่วิถี กฎแห่งกรรมทำดีได้ดี ทำชั่วแล้วก็มีแต่เลวระยำ ดังนั้นนี่แหละสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีชั่วจึงอยู่ที่ตัวทำจริงๆ ชีวิตชีวิตชีวิต เคยคิดเคยคิดบ้างไหม เกิดมาเกิดมาทำไม หรือว่าเกิดมาแล้วก็อยู่ไปวันๆ หนุ่มเอ่ยสาวเอ่ย ใหญ่เลยไม่คิดสร้างฝัน มาเถิดมาร่วมใจกัน มุ่งมั่นลิขิตชีวิตตนเอง ในจุลกรรมวิภังคสูตร พระพุทธองค์จึงตรัสเอาไว้นะครับ ว่าเหตุดีผลก็จะดี เกิดมามีชีวิตยืนยง เพราะไม่ปลดปลงชีวิตสัตว์ เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติ เพราะชอบบำเพ็ญทาน เกิดมามียศศักดิ์รากฐาน เพราะไม่ขี้อิจฉา เกิดมามีรูปร่างงามโสภา เพราะไม่ขี้โกรธ เกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษ เพราะไม่ชอบทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไม่วิบัติ เพราะชอบรักษาศีล เกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติฉิน เพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เกิดมามีบริวารดาษดื่นก็เพราะว่ามีเมตตา เกิดมามีปัญญา ก็เพราะชอบฟังเทศน์ฟังธรรม เหตุนี้เองบุญฟังจึงเข้าทางหู บุญดูจึงเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้เข้าทางฝ่ามือนะครับ เรื่องเหตุดีผลดีในบุญญกริยาวัตถุนะครับ พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ วิธีทำบุญหรือหลักการทำความดีโดยสรุปสามประการก็คือทานศีลภาวนาเนี่ยครับ บุญให้ทานไม่รันทดเรื่องอดอยาก บุญรักษาศีลไม่ทุกข์ยากเรื่องป่วยไข้ บุญเจริญภาวนาช่วยป้องปัดอุบัติภัย บุญส่งให้ไม่ม้วยมอนก่อนชรา ดังนั้นอธิบายเรื่องทานศีลภาวนาผ่านกวี ที่พระเดชพระคุณพระธรรมทัศนาธรอดีตเจ้าวาดวัดชนะสงคราม ได้นิพนธ์ไว้ความว่า เกิดเป็นตนควรศึกษาหาดีเถิด ดีจะเกิดสุขก่อต่อเป็นผล ดีที่หนึ่งให้เอื้อเฟื้อช่วยเหลือคน ดีที่สองให้ตั้งตนตามวินัย ดีที่สามไมตรีมีในจิต คิดเป็นมิตรแผ่กว้างกระจ่างใส ถ้าทำดีนี้จบครบสามใน จะก่อให้สุขเกิดเพลิดพริ้งพลัน ดังนั้นชีวิตเราสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับ